สวัสดีเจ้า ยายพีจะมายำมะม่วง เจ้า ยำมะม่วง ใส่รสดี หน่อยนึง เพื่อความอร่อย ยำมะม่วงใส่รสดีเอามา ผงชูรสหน่อยนะคะ เพิ่มความมันค่ะ แล้วตีขาดไปได้ น้ำปลาร้า คนเลยเจ้า ยายพีใส่น้ำตาลไปแล้ว แล้วก็ ยายยายปั้นเอาน้ำส้มออกแล้วนะเจ้าเนาะ ปั้นน้ำส้มๆออก อันเสียอย่างเดียวมันมีผักกระถินนะเจ้าผักละเนาะ เป็นจะย้ำใส่กันนี่เนาะ แล้วก็หอมแดงเจ้าใส่ไป หอม หอมบัว ไปห้องหอมบัว เขาจะเนี่ยแบบเพชรนะเจ้าเพราะว่าละออนจะกินตัว น้องซีดีจะกิน ซีดีว่าจะจ่าอย่าทำเพชรเนอะ จะก็เลยจะมาเนี่ยเพชรนะเจ้า เจ้าม่วง